ทุกท่านทราบไหมครับว่าลูกบอลที่เราเรียกว่ายิมนาสติกบอลนี้ นอกจากที่เราจะใช้ในการฝึกแขนและขาได้แล้วนั้น เราสามารถที่จะนำลูกบอลมาฝึกการนั่งทรงตัวได้ด้วยครับ และที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับการฝึกในเคสผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองครับ และในคลิปนี้ขอนำเสนอวิธีการใหม่ๆกับการใช้ลูกบอลเพื่อการฝึกนั่งทรงตัวในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองครับ
สวัสดีครับ ในสองคลิปที่ผ่านมาเราได้นำเสนอวิธีการออกกำลังกายด้วยลูกบอลสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองในส่วนของแขน เชิงกรานและสะโพกกันไปแล้วนะครับ ยังพอจะจำกันได้หรือไม่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะขอขยับเข้ามาสู่แกนกลางลำตัวกันบ้างกับการฝึกนั่งทรงตัวบนลูกบอลในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองกันครับ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองมีปัญหาสำคัญด้านหนึ่งก็คือปัญหาด้านการทรงตัวครับ ทั้งในการนั่งยืนและเดิน การนั่งที่ดีนะครับ หรือการทรงตัวในท่านั่งที่ดีนะครับ จะส่งเสริมทำให้ผู้ป่วยสามารถทำกิจวัตรประจำวันในท่านั่ง ซึ่งต้องต้านแรงโน้มถ่วงได้อย่างมั่นคงขึ้นครับ การนั่งทรงตัว ยืนทรงตัว และเดินนะครับ อาศัยปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องหลากหลายประการนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวครับ สำหรับคลิปในวันนี้ของเราจะขอนำเสนอ ห้า ท่าสำหรับการฝึกนั่งทรงตัวบนลูกบอลที่ผู้ป่วยและญาติสามารถมีส่วนร่วมกันฝึกที่บ้านได้อย่างปลอดภัยครับ
ก่อนที่จะเข้าวิธีการฝึกนะครับ ขอทำความเข้าใจสักเล็กน้อยก่อนครับว่า ในคลิปนี้จะเป็นการฝึกนั่งทรงตัวบนลูกบอลซึ่งมีความท้าทายเป็นอย่างมากครับ ผู้ป่วยที่จะทำการฝึกนั้นต้องสามารถนั่งทรงตัวบนพื้นผิวที่ราบเรียบได้ด้วยตัวเองอย่างมั่นคงแล้วนะครับ รวมถึงสามารถเดินทำกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเองได้ ถ้าเป็นผู้ป่วยระยะแรกที่ยังนั่งทรงตัวไม่ได้หรือเดินยังไม่แข็งแรง ถ้าฝึกนั่งทรงตัวบนลูกบอลนี้อาจจะยังไม่เหมาะสำหรับการฝึกครับ ให้ผู้ป่วยไปฝึกออกกำลังกายแขนและขารวมถึงการฝึกนั่งทรงตัวบนพื้นราบเรียบให้เกิดความมั่นคงก่อนนะครับ นอกจากนี้การจัดพื้นที่การฝึกให้มีความปลอดภัยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ ควรจะมีญาติหรือผู้ดูแลช่วยฝึกอยู่ทางด้านหลังและคอยระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาครับ รวมถึงมีที่จับที่มีความแข็งแรงเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถจับเพื่อช่วยการทรงตัวได้ด้วยครับ สำหรับลูกบอลที่ใช้ในคลิปนี้ยังมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบห้า เซนติเมตร เช่นเดิมครับ และเพิ่มเติมด้วยเข็มขัดช่วยพยุงหลังครับ ซึ่งอาจจะเป็นแบบที่ออกแบบมาเพื่อช่วยการพยุงจริงๆ หรือถ้าไม่มีอาจจะเป็นเข็มขัดแบบตะขอเกี่ยว หรือผ้าผูกเอวก็ได้นะครับ เพื่อให้ญาติหรือผู้ดูแลสามารถที่จะใช้เพื่อช่วยพยุงผู้ป่วยได้ดียิ่งขึ้นครับ ถ้าสามารถจัดการตามที่ระบุไว้เพื่อความปลอดภัยแล้ว เราไปเริ่มต้นฝึกกันในท่าแรกครับ เรามาเริ่มต้นกันท่าที่หนึ่งนะครับ เป็นการให้ผู้ป่วยนั่งบนลูกบอลแล้วขยับสะโพกโยกบอลไปมาทางซ้ายขวานะครับ ก่อนอื่นให้เราเริ่มเรียนรู้วิธีการพาผู้ป่วยนั่งบนลูกบอลก่อนนะครับ เริ่มต้นให้ผู้ป่วยยืนตรงทางด้านหน้านะครับ มีเข็มขัดหรือผ้าคาดเอวไว้เพื่อความปลอดภัย ญาติหรือผู้ดูแลนั่งอยู่ทางด้านหลังครับ จากนั้นให้ผู้ป่วยค่อยๆนั่งลงนะครับ โดยให้ผู้ป่วยจับบราไว้ ส่วนญาติหรือผู้ดูแลจับที่เข็มขัดหรือผ้าคาดเอว และระวังลูกบอลกลิ้งนะครับ เมื่อผู้ป่วยนั่งบนลูกบอล ข้อสังเกตคือมุมของข้อเข่าและสะโพกจะต้องไม่งอหรือเหยียดมากจนเกินไปนะครับ เพื่อรักษาความมั่นคงไว้ และเมื่อทำความคุ้นเคยกับการนั่งบนลูกบอลแล้ว ให้ผู้ป่วยเริ่มขยับสะโพกออกกำลังบนลูกบอลได้ครับ ในท่าแรกนะครับ ให้ผู้ป่วยขยับสะโพกโยกบอลไปทางด้านข้างนะครับ ซ้ายขวา โดยเริ่มต้นให้ทำอย่างช้าๆ และเคลื่อนไหวทีละน้อย เท่าที่จะยังนั่งทรงตัวอยู่บนลูกบอลได้ครับ จำนวนครั้งนะครับ ให้นับจากที่ผู้ป่วยโยกบอลไปซ้าย ขวา นับเป็นหนึ่งครั้ง และอาจจะเริ่มต้นที่สิบครั้งก่อนก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นท่าที่สองนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวโดยให้ผู้ป่วยโยกสะโพก กลิ้งบอลไปทางด้านหน้าหลังครับ ท่านี้เป็นท่าต่อเนื่องจากท่าที่หนึ่งนะครับ โดยเมื่อผู้ป่วยสามารถที่จะทรงตัวบนลูกบอลและโยกไปทางด้านซ้ายขวาในท่าที่หนึ่งได้แล้ว ให้ลองเปลี่ยนทิศทางเป็นทิศหน้าหลังครับ ในการเคลื่อนไหวให้ผู้ป่วยทำอย่างช้าๆ และเคลื่อนไหวทีละน้อยๆ เท่าที่จะทรงตัวอยู่บนลูกบอลได้นะครับ จำนวนครั้งที่ทำอาจเริ่มต้นที่สิบครั้งได้เช่นเดียวกันครับ ให้นับจากการเคลื่อนไหวไปทางด้านหน้าหลังนับเป็นหนึ่งครั้ง และทำจนครบสิบครั้ง ต่อไปเป็นท่าที่สามนะครับ ให้ผู้ป่วยหมุนสะโพกกลิ้งลูกบอลเป็นวงกลมนะครับ ท่านี้เป็นท่าต่อเนื่องจากท่าที่สองนะครับ แต่มีการปรับความยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ดังนั้นผู้ป่วยจำเป็นต้องฝึกท่าที่หนึ่งและท่าที่สองให้มีความคล่องและมีความมั่นคงก่อน จึงจะสามารถฝึกท่านี้ได้นะครับ โดยเริ่มต้นให้ผู้ป่วยนั่งบนลูกบอลครับ จากนั้นให้ผู้ป่วยหมุนสะโพกให้ลูกบอลกลิ้งเป็นวงกลมครับ ในขณะที่กลิ้งผู้ป่วยต้องพยายามนั่งทรงตัวบนลูกบอลให้ได้นะครับ หมุนด้านเดียวให้ต่อเนื่องก่อนจนเกิดความมั่นคง แล้วค่อยหมุนกลับมาอีกด้านนะครับ ในท่านี้ถ้าผู้ป่วยยังไม่มั่นใจมากพอ ผู้ป่วยสามารถที่จะจับราวหรือที่เกาะที่มีความมั่นคงในขณะที่กลิ้งลูกบอลได้นะครับ จำนวนครั้งที่ทำให้นับการหมุนไปทีละข้างทำเริ่มต้นที่สิบครั้งครับ ท่าต่อไปเป็นท่าที่สี่นะครับ เป็นการฝึกนั่งบนลูกบอลพร้อมกับการย่ำเท้าครับ ในท่านี้มีความยากในระดับที่สูงมากขึ้นนะครับ จำเป็นที่จะต้องให้ผู้ป่วยฝึกในท่าที่หนึ่งถึงท่าที่สามให้เกิดความมั่นคงก่อนครับ เริ่มต้นให้ผู้ป่วยนั่งนิ่งๆบนลูกบอล มือจับราวไว้ จากนั้นให้ผู้ป่วยย่ำเท้าทีละข้าง โดยที่ยังทรงตัวอยู่บนบอลได้นิ่งๆนะครับความสูงของการยกเท้าให้ผู้ป่วยทำเท่าที่ผู้ป่วยจะยังสามารถทรงตัวนิ่งๆได้นะครับ และถ้ายังไม่สามารถสลับการย่ำเท้าได้ ให้เริ่มทำทีละข้างก่อนได้นะครับ จำนวนครั้งที่ทำให้เริ่มต้นทำข้างละสิบครั้งครับ ต่อไปเป็นท่าสุดท้ายนะครับ เป็นการให้ผู้ป่วยนั่งทรงตัวนิ่งๆบนลูกบอลต้านกับแรงต้านจากญาติหรือผู้ดูแลครับ ในท่านี้มีความยากในระดับสูงสุดจากทั้งหมดห้าท่านะครับ เริ่มต้นให้ผู้ป่วยนั่งบนลูกบอล ญาติจับที่บริเวณเอวหรือที่เข็มขัดนะครับ จากนั้นให้ญาติหรือผู้ดูแลออกแรงดึงและผลักเบาๆที่บริเวณเอวในทิศทางหน้าหลังโดยให้ผู้ป่วยขืนตัวไว้นั่งบนลูกบอลให้นิ่งที่สุดครับ โดยไม่ไหลไปตามแรงของญาติหรือผู้ดูแลที่ดึงและผลักครับ เริ่มต้นฝึกในท่านี้ถ้าผู้ป่วยยังไม่มั่นใจ สามารถให้ผู้ป่วยจับราวได้นะครับ และญาติหรือผู้ดูแลออกแรงทีละน้อยๆเท่าที่ผู้ป่วยจะสามารถต้านได้นิ่งๆนะครับ และเมื่อผู้ป่วยสามารถทำได้ดีขึ้นแล้ว อาจลดการช่วยเหลือลงจากการจับราวรวมถึงญาติหรือผู้ดูแลสามารถออกแรงต้านมากขึ้น เพื่อเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อลำตัวให้ออกแรงอย่างเต็มที่ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับท่าฝึกในวันนี้ของเรา ทั้งห้าท่าที่เราให้ไปนั้นจะเรียงตามความง่ายยาก โดยเริ่มจากท่าที่หนึ่งซึ่งเป็นท่าที่ง่ายที่สุด ไปสู่ท่ายากที่สุดคือท่าที่ห้าครับ การเริ่มต้นสำหรับการฝึกนั้นอาจจะเริ่มต้นให้ผู้ป่วยฝึกในท่าที่หนึ่งจนเกิดความมั่นคงปลอดภัย แล้วจึงเริ่มขยับเป็นท่าถัดๆไปนะครับ และเมื่อผู้ป่วยสามารถฝึกได้ดีขึ้นแล้วจะสามารถฝึกสลับไปมาระหว่างทั้งห้าท่า และอาจจะลดการช่วยเหลือลงจากทั้งญาติและจากที่เกาะได้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการฝึกการทรงตัวในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะครับ ในครั้งถัดไปเราจะมีคลิปดีๆอะไรกันมาฝากต้องติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ